กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมากับเกม thehuntercallofthewild อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีพรานหน้าใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะ ส่วนพรานผู้ช่ำชองอย่างผมแล้วก็ <laughs> ได้ทำการสอนเชิงพรานหนุ่มน้อยไปหนึ่งทีนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะไปล่าสิงโตกันนะทุกคน เป็นคลิปชิวๆนะครับผมนะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเกมล่าสัตว์เนาะ ใครที่ชอบสัตว์ผมว่าไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้สามารถดูก่อนนอนหรือว่าดูตอนกินข้าวได้นะครับผมนะ ชิวๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ขอสัก 20 ไลค์นะ 20 ไลค์ก็พอทุกคน enjoy ครับผม
เดี๋ยวจอดทิ้งไว้ตรงเฮ้ยหมาเฮ้ย
เฮ้ยไอ้แบ็คพี่ไอ้แบ็คไอ้แบ็คอย่าไปล่าไอ้แบ็คนะ
เฮ้ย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 
ไอ้แบ็ค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
เดี๋ยวโดนอ่ะ
สหายนี่นายเป็นนักล่ามือใหม่เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
หน้าตานายดูเอี่ยมสะอาดมากเลยไม่มีหนวดเลย
ใช่ ใช่ ฮ่าฮ่า
โอเคตามหลังผมมานะ
มัน ยิงคนทักได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ จะยิงกันซะแล้ว
ไม่มันทำ damage ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โดนเพื่อนกันเอง
นี่คือสเปรย์ที่ทำให้ตัวเรามีกลิ่นเหมือนกวางมากขึ้น
อ๋อ เออไม่ใช่สิงโตวิ่งมาครุบนะ
สเปรย์กลิ่นกวาง ทำให้เราดูเป็นกวางมากขึ้นเอาเงาเป็นอะไรเนี่ยอ๋อ ผมคือพรานป่า ที่ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะสูง รับรองว่าวันนี้ผมจะพาคุณไปล่าสิงโตได้แน่นอนนะวันนี้นะคุณโน้ต
จัดไปครับผม
เรียกผมว่า พรานผู้ช่ำชองได้เลย
โอ้ยสวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กับพรานผู้ช่ำชองนะครับผม อ่าอันนี้เป็นป้ายนะครับผมเสือเขี้ยวดาบนะครับผมดูจากป้ายนี้ข้างหน้าจะมีเสือเขี้ยวดาบ
ไหนไปนี้มีเสือเขี้ยวดาบด้วยเหรอ โอ้
นะครับผม
อันนี้คือเสือเขี้ยวดาบใช่ไหม
เสือเขี้ยวดาบครับ ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเป็นเสือดำนะครับผมเขี้ยวยาว
เสือดำ
เสือดำด้วย
แล้วคุณจะเห็นทางด้านนี้นะคุณโน้ตนะอันนี้คือเป็นป้อมส่องสัตว์นะคุณโน้ต
โอ้
โอ้ยป้อมส่องสัตว์ได้กลิ่นไหมพี่โอ๊ตได้กลิ่นธรรมชาติไหมพี่
ว่า อากาศเย็นสบายมาก โอ
อ่ะ
้
เย็นสบายมาก เย็นสบายใช่ไหมสวรรค์หน้านี่
ใช่ ดูด้านนี้สิ ฮาสิเพนยา
อืม อ่ะทีนี้พี่มีกระสุนไหมกระสุนใน อันนี้พี่มันมีเท่าไหร่อ่ะ
ก็ดูยังไงอ่ะ23นัดเอาดูซอง
23 นัดใช่ไหม
ปืนพก
ไม่มีสโคปอะไรเลยเหรอ
มีอันเอ้ยนี่อะไรอะมันกดไอ้นั่นยังไงอ่ะแบบเห็นปืนทั้งหมดอ่ะแบบเป็นวงล้ออะมีไหม
กด ลูกกิ้งกลางลูกกิ้งกลาง ลูกกิ้งกลางค้าง
อ๋อ
ปืนขึ้นมา โอเคมี scope นะ
สี่ สี่ 44นัด
444 นัดก็พอละ
โอ้ย
Let's go ทีนี้ ไป
สเปคบาร์
ตามผมมานะ พานใหม่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเราต้องไปตรงนี้แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปล่าแถวแม่น้ำกันพวกสัตว์นั้นมันจะชอบอยู่แถวแม่น้ำนะพี่นะ
โอเคครับผม
บรรยากาศจะชิลนะพี่นะ
ใช่ฮะ โอ้โหย โคตรสมจริงอ่ะ อุ้ยนี่มันพอวิ่งไป ในป่าหญ้าแล้ว โอ้โหแบบรถตัดหญ้าเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ มีสัญมารับตัดหญ้านะครับ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรพี่เป็นไร
ผมไปกด สเปคบาร์
<laughs>
ผมคิดว่าเบรกผมลืมไปเบรกต้องใช้ถอยหลังไง
เออใช่ใช่ใช่
แล้วกด spacebar กระโดดลงรถเฉยเลย
ตามผมมาเรื่อยๆนะสหาย ที่แห่งนี้เนี่ย
เราไปเล่นแผนที่คนอื่นเนี่ยแล้วคนอื่นเขายิงเราเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เล่นแผนที่ตัวเอง
อ๋อมันยิงคนด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เล่นแผนที่ตัวเองดีที่สุดแล้วพี่เพราะว่าคนอื่นบางครั้งมันเตะเราออกอะเราจะล่าสัตว์แล้วมันเตะเราหยุดก่อนพี่หยุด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  อ่าหยุดก่อนนะทีนี้แล้ว นี่นายลองเดินมาตรงนี้ นายเห็นไหมมันมีรอยเท้า คือตัวอะไร
มันคือรอย อะไรอ่ะ
อะไรนี่
ฟุตปรินท์
เนี่ยตัวอะไรสักอย่าง ละมั่งนะ
ละมั่งเหรอ
ใช่ละมั่ง ไม่รู้ผมมั่ว ไปเราขับไปก่อน
เฮ้ยแบล็กแบล็กว่าไงแบล็ก
โอเคเราจะเอารถจอดไว้ตรงนี้กันก่อนแล้วเราก็จะเดินเท้าไปกันนะพี่นะ
โอเคฮะ เราลงจากรถมันก็ดับเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ let's go เห็นปะพอผมแบบใส่กระเป๋าใช่ไหมเวลาเดินปุ๊บมันจะเสียงดังมากพี่กระเป๋า อันนี้คือข้อเสีย ข้อเสียของการที่มีกระเป๋าอยู่นะแต่ข้อดีก็คือเราเก็บของได้เยอะ
เท่นะ สะพายกระเป๋าอะ
อย่า
โอ้ แล้วก็มี
มีไหม
ไอ้ขาวๆนี่คือรอยเท้าหรือว่ายังไงคุณอะ
ใช่แล้วมันคือรอยเท้าอาจจะมีขี้ โอ้ very fresh เลยเนี่ย เพิ่งขี้เลยอ่ะ
เพิ่งขี้เหรอ เฮ้ยเขียวๆเนี่ยแล้วถ้าเป็นสีเขียวๆอ่ะ
สีเขียวๆเหรอสีฟ้าเหรอสีฟ้าคือรอยตัวเมื่อกี้เนี่ยที่พี่กด
ใช่ใช่
คือมันเป็นการแท็กเป็นลายตัวเลยอ่ะ
อ๋อคือของมันส่วนสีขาวคืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ นี่นะผมบอกเลยระยะ400เมตรตรงนี้เนี่ยสัตว์มันกินน้ำอย่างแน่นอนนะพี่นะตอนนี้มันกี่โมง ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้า ใช่ไหม
แล้วดูนาฬิกายังไงอะ
กดแท็บขึ้นมา
กดแท็บ อ่าโอเค7 โมงเช้า
เป็นเวลาตอนเช้าที่กำลังดีเลยนะพี่นะ
ใช่
เช้าๆแบบนี้เนี่ยรับรองสัตว์มีตัวที่มากินน้ำแน่นอนนะ พ่อหนุ่มน้อย
แบล็กไอ้แบล็ก ไอ้แบล็ก มาขี่หน่อยดิ
<laughs> พี่จะขี่แบ็คเกอร์ <laughs> โอ้ผมเจอแล้วพี่พี่เห็นไหม เห็นที่ผมแท็กไหม เห็นปะ เดี๋ยวจะแท็กให้ดูอีกทีนึงไปตรงไหนแล้ววะ
ไหนอ่ะ หุยนั่นไง
อ่านั่นคือตัวอะไร
ที่มันกินหญ้าอยู่ใช่ไหม
เจมส์เจมส์บ็อก
เราต้องดูมันยังไงอ่ะ
มันกำลังกินหญ้าอยู่เลยนั่นแหละ ระยะ200ระดับ6ระดับ6ปืนพี่น่าจะล่าไม่ได้นะปืนมันยิงได้แค่ระดับ4นะปืนที่พี่ใช้อะ
มันดูยังไงอ่ะ
เออ มันต้องดูที่กระสุนน่ะผมจะบอกยังไงก็ไม่รู้ที่ มันจะมีระดับล่าอยู่พี่เห็นปะ ระดับสัตว์อะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะตัวนี้ผมล่าได้แน่นอนตัวเนี้ย
จัดไปครับผม
ระยะนี้ ระยะหวังผล พอนั่งแล้วมองไม่เห็นเลยฮะ
อุ้ยมีสุนัขหมาป่าด้วย
โดน
โอ้ยอุ้ย มันวิ่งมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
ผมบอกเลยผมจะยิงแค่นัดละตัวก็พอ กระสุนมันแพงตาย
ตายแล้ว
แล้วก็มีหมาจิ้งจอก
ใช่
เดี๋ยวผมจะยิงหมาจิ้งจอกอีกตัวนึง แต่ขอดูก่อนนะ เป็นไหนแล้ว
เน่อเน่อ
อ่า
เฮ้ย ระดับสอง
อยู่ไกลมากเลยอ่ะต้องเข้าไปใกล้หน่อย หมาจิ้งจอกเลยเป็นตัวที่ล่ายากมากนะ หนุ่มน้อย
ทำไมมันล่ายากล่ะครับ
เพราะว่าหมาจิ้งจอกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่จู๊ค่อนข้างที่จะเก่ง มันซิกแซก
แสดงว่าต้องให้ ตายในนัดเดียวใช่ไหมครับ
ใช่เรียกผมว่าน้าได้เลยเรียกผมว่าน้า
ใช่ไหมครับน้า
ใช่ <laughs>
อุ้ย
ไอ้จิ้งจอกมันไปไหนแล้วนะหนุ่มน้อย
นั่นน่ะมันอยู่ข้างล่าง ตรงพุ่มตรงพุ่มเลย พุ่มตรงกลางระหว่างต้นไม้
อืมน้ามองไม่เห็นแล้วอ่ะเฮ้ยตัวอะไร
อุ้ยทางขวามีอีก
โอ้โห
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหระยะนี้ หนุ่มน้อยดูนะ
จะโอเคฮะ
อืม
โอ้ย
เป็นไงหนุ่มน้อยโดนไหม
โดนฮะ โดนครับนะยอดมากเลย
อ่า น้าลืมไปว่าปืนของ หนุ่มน้อยนี่มันเป็นระดับสี่อ่ะมันต้องไปล่ากวางก่อนถ้าล่าพวกตัวพวกนี้มันน่าจะต้องลองดูต้องลองดู ต้องลองดู
ได้ฮะนะ เฮ้ยเสียง แล้วมันเสียงอะไรวักวักวักเนี่ย น้ามันคือเสียงอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเสียงเป็ดภูเขา
อ๋อ
<laughs> เป็ดภูเขา
เป็ดภูเขา
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราก่อนนะว่า เฮ้ยจิ้งจอกมันอยู่ตรงนี้เลยนี่ แต่มันใกล้เกินไปอ่ะมันมีแต่หญ้า โอ้โหนี่ หนุ่มน้อยลองดูสิหนุ่มน้อย
โอ้ย มันคือเลือด
ใช่
สดสดเลยนะ
อืม คือลองกด E มาอันนี้หมายความว่าแบบโดนแบบโดนเข้าจุดตายนะ
เฮ้ย
โดนเข้าจุดตายเลย แบบนี้ อุ้ยสิงโต
นะสิงโตนะสิงโต
สิงโต
ระดับ9นะสิงโต มูฟาซ่าหรือเปล่านะ
<laughs>
มันไม่ไปอยู่ในโรงเหรอนะ
น้าไม่รู้เหมือนกัน
ผมนึกว่ามันจะอยู่ในโรงนะอุ้ย
นี่ ดูผลงานของเราเร็ว
อุ้ยไอ้แบล็กโอ้ย
เป็นไง ผลงานน้าเอง น้ายิงเข้าที่ปอดของมันทะลุเข้าไปที่สองปอดเลย เก็บเลย
เฮ้ย อ้าว
น้าเก็บไปแล้ว
อ๋อน้าเก็บใช่ไหมผมนึกว่าผมไปกด E แล้วมันหายไป
ใช่ไม่หายไม่หายคือถึงพี่เก็บเฮ้ยนี่ไง หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเห็นสิงโตไหม
ไหนนะ ไหน
เห็นสิงโตไหม ที่น้า mark ที่น้า mark ที่น้า mark นั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้จองจองก่อนก็ได้หนุ่มน้อย เห็นไหมเห็นไหม
ไหนอ่ะ
เห็นที่น้า mark ไหม
ไม่แต่ผม ทำไมผมไม่เห็นคุณทักมาร์กอ่ะ
เดี๋ยวน้า mark ใหม่เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันขึ้นสีส้ม
นั่นแหละ ยิงเลยยิงเลยระยะ200เดี๋ยวเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ ค่อยๆย่องไปนะหนุ่มน้อย
ได้ครับนะ
ตามน้ามาตามน้ามา ต้องเล็งประมาณช่วงอกมันอย่างเงี้ยหนุ่มน้อย
โอเคครับนะ
อ่า
ตัดขั้วหัวใจเลยนะ
ใช่
แต่ปืนผมจะไหวเหรอนะ
ไหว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 ถ้าเข้าจุดตายก็
โอ้โห
น่าจะเข้าอยู่นะหนุ่มน้อย ดูจากลักษณะ
โอเค ได้ครับนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไประยะสัก100สัก200 เมตร
ย่องไปย่องมา
ประมาณนี้เลยหนุ่มน้อยกำลังเหมาะเลย
ได้ ได้ครับนะ
อ่า เตรียมปืนให้พร้อม
โอเคนะ
เอามันไปไหนแล้ว
ผมเล็งแล้ว มันยังอยู่ฮะนะที่เดิมเลย
อ่า
แล้วผมต้องกดชิปเพื่อหยุดหายใจใช่ไหมนะ
ใช่กดชิปเพื่อหยุดหายใจ
แล้วก็ ยิงเลยไหมนะ
เอาที่เรามั่นใจเลยถ้ายิงได้ก็ยิง ปืนนี้เกมนี้มัน recoil น้อยมากนะหนุ่มน้อย น่าจะเล็งตรงๆก็น่าจะได้นะน่าจะตกโดนอยู่
โอเคฮะแป๊บหนึ่งนะนะปั๊บแล้วก็กดชิป อุ้ยโอ้โหแล้วทำไมผมเหนื่อยง่ายจังอะ
ใช
<laughs> ไม่ถึง 5 วิ
่มัน <laughs> อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละกดทิปมันจะเหนื่อยง่ายมากงั้นนั่งนั่งนอนก็ได้นะนอนก็ได้ นอนเห็นปะ
อุ้ย
อ่า
อุ้ยนอนเห็น
อ่านั่นแหละนั่นแหละ อยู่ไหนแล้ว เอ๊ะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นอนแล้วจะนิ่งกว่า นอนเป้าจะนิ่งกว่าเยอะเลย
ใช่
โอ้สวยมาก
นอนแล้วนิ่งมากเลยนะ
โอ้มุมนี้ยังสวยหนุ่มน้อย ต้องจัดแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้ฮะหัวใจผมเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอะนะเมื่อกี้
<laughs> มั่นใจตอนไหน ยิงเลยหนุ่มน้อย
จัดไปนะ โอ้ยโอ้โหจำชาจะลั่น เหนื่อยก่อน <laughs> เกือบไปแล้ว
ธรรมดาธรรมดา ใจมันสั่นใช่ไหมล่ะครั้งแรกก็อย่างนี้แหละหนุ่มน้อย
ใช่ ใจมันสั่นครั้งแรกไอ้นะ
อ่า ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
ใช่ครั้งแรกก็อย่างนี้เลยนะ
อืม
ใจมันเต้นตุบตับอะนะ
เดี๋ยวน้า mark ให้เดี๋ยวน้า mark ให้อ่ะ
โอเคฮะ เฮ้ย มันขึ้นอะไรอ่ะ
<laughs>
อินอะไร target น่ะเฮ้ย
ฮะ
อิน อินวอลอินอะไรอ่ะ
ต้อง
อินอะไรอ่ะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ ไกลไปเหรอ อุ้ย
อ๋ออื้อหือเต็มเต็มหนุ่มน้อย
เป็นไงบ้างนะ
เต็มเต็มเลยโดนเต็มเต็ม เก่งมากเก่งมาก
แล้วทำไมเมื่อผมยิงไม่ได้เมื่อกี้หรือว่าปืนผมค้างเหรอ
น่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมอยู่ใกล้เกินไป น้าน่าอยู่น้าน่าจะบังวิถีกระสุนนะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อเอ้ยหรือว่าไอ้แบ็คเหรอ
เออเออไอ้แบ็ค
แบ็ควิ่งผ่านเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้แบ็คมานี่แบ็ค แบ็ค
เฮ้ยแบ็คไปสู้กับสิงโตดิแบ็ค
แบ็คงงแบ็คงง โอเคไปหนุ่มน้อย โดนแน่นอนเมื่อกี้เนี่ยน่าจะตายนะ ต้องดูก่อน อ่าโหหนุ่มน้อยเก่งมากหนุ่มน้อย
เป็นไงครับนะ
เก่งมากเก่งมากต้องลองไปดู
โอ้ครั้งแรกตื่นเต้นไปหน่อยนะ
<laughs> ธรรมดาเรามาล่าสิงโตไงเรามายิงสิงโตเลยอะ เอ๊ะทำไมผมเห็นหนุ่มน้อยค้าง
โอ้ ใช่ไหมผมเห็นคุณทักวับวับ
อ๋อเน็ต
หรือว่าผมเหรอ
อ๋อเน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี
ระดับเก้า
อ๋อนี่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 โอ้โหเต็มเต็มเลย หนุ่มน้อย
ไหน
โอ้ยเข้าจุดตายแน่นอนอย่างเงี้ย
โอ้ ย โอ
เก่งมากเก่งมาก
้ ออร์แกนเฮส โอ้ยวิ่งไปตายไหนเนี่ยวิ่งไปตายเชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ยมันไปไกลมากมันดิ้นรนมากเลย
ใช่มันดิ้นรนมาก
บีทเรทโล เว้ยแบ็คเขาอะไรอะแบ็ค เจอแล้วเหรอ
โอ้โหเจอแล้ว หนุ่มน้อย
โอ้ มาตายในที่เขียวขจีเลยเหรอ
โหหนุ่มน้อยดูสิ
โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ไหน อุ้ย
อือหือ
ว้าว
นี่ผลงานของนายน่ะเด็กดูสิ
อุ้ย แล้วโอเค
ตุ๊บได้กี่บาท
600ไหม
หกฮะ600เหรอจริงดิ
689แล้วก็ XP 118
ถามจริง600เนี่ยนะ นี่สิงโตเลยนะเว้ย
บวกค่าสไน
เฮ้ย
ไม่นะบางทีอาจจะเป็นเพราะผมใช้ปืนผิดประเภทนะมันก็เลยหักตังค์ผมอะนะ
โหงั้นอย่างนี้ต้องไปล่ากวางแล้วล่ะหนุ่มน้อย สิงโตน่าจะไม่เหมาะกับ หนุ่มน้อยในตอนนี้นะ
น้าขายได้กี่บาทอะไอละมั่งอะ
อ๋อ เออได้กี่บาทแล้ว900มั้ง
โอ้โห
แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะถ้าเทียบกับกวาง นะหนุ่มน้อยเอา รถออกมา
ใครอะนะ โอ้ยรอยเท้าเต็มเลยนะ
นุ่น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 เต็มเลยหนุ่มน้อย ตัวอะไรอ่ะควายป่าเหรอกระทิง
ไหนกระทิงเหรอ
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะหนุ่มน้อยดูดิ
โอ้ย
ทั้งฝูงเลย นี่
โอ้ย
อือหือ โอ้ยมันวิ่งไวเอาเรื่องอะเนี่ย วิ่งไวจัดอะ อุ้ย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 นาโดนชนนาโดนชน
ใช่นะ เฮ้ยมันทำร้ายเราได้ด้วยเหรออุ้ย
ทำร้าย
โอ้
มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่
ให้ดีนะนะ น้าต้องจุกในสวนมะม่วงให้ดีนะ
อุ้ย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  โอเคน่าจะแถวนี้ แบ็คไปไหน
นี่ไงนะรอยเลือด
อ่า โอ้ยโอ้ยหนุ่มน้อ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 ย
โอ้ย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 
กระทิงกระทิง อืม
โอ้ย ระดับหกด้วย
อืม อืม
บลู วิลเบส
อืม อืม
โอ้ยนะ มันวิ่งหางชี้ตั้งเลยอ่ะ โอ้โหนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่แบล็กนึกว่าสิงโต โอ้โหย
เช็คดูได้นะ
เฮ้ยนี่ทำไมผมกดดูได้อ่ะ
ดูได้ดูได้ก็คือพี่สามารถเช็คได้แล้วผมก็สามารถเช็คได้ โอ้ยิงเข้าเครื่องใน
อ๋อก็คือมัน
โดนจุดสำคัญได้รางวัลเต็ม100%
อ๋อแต่ว่ามันต้องห้ามเช็คแบบตักเช็คอยู่อะผมเช็คไม่ได้
ใช่ ดูซิว่าได้กี่บาท โอ้ได้1,000เลยอ่ะหนุ่มน้อย
โอ้โห1,000เลยเหรอนะ
ใช่
ได้เยอะมากเลยเมื่อกี้ของผมต้องเป็นสิงโตเทียมแน่เลยนะได้แค่600เอง
<laughs>
ระยะนี้กี่เมตรนะ
เฮ้ยระยะนี้200 เมตรแล้วหนุ่มน้อยยิงได้นะ
200 เมตรใช่ไหมนะ
ใช่ใช่ ยิงได้ยิงได้
ผมหาปืน
นอนต่ำไปไหม ต้องอาจจะต้องนั่งนะ
โอเคนะ น้ำผมไม่เห็นมาแล้วอะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค เฮ้ยน้ำส่งเสียงแล้วมันส่งเสียง
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วนะ เฮ้ยรอบนี้ใจสั่นมาก
อุ๊ยโดนปะน่ะ
โดนไหมนะ
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะ
เมื่อกี้จังหวะผมหัวใจเต้นแรงหน้าแดงจริงๆเลยโอ้ไม่น่าโดนน้ำมันวิ่งชิวมากเลยอะ
เฮ้ยตัวแต่ตัวมันสั่นอยู่นะไม่รู้ไม่มั่นใจว่าโดนไหม โอเคเดี๋ยวค่อยไปเช็ค เฮ้ย มีอยู่
โดนเหรอนะ
ใช่นี่ไงโอ้โหแต่รอยเลือดแบบ เออ นิดนึง
โอ้ เหมือนเฉียวเลยนะ
อ่า
อ๋อนี่ไงเลือดเวลี่โลเหมือนกันเลยนะ
โดนอยู่นะ
แสดงว่าน่าจะแบบ
โดนนะ
เจ็บเล็กน้อยอะไม่เจ็บมากเลยเวลี่โลเนี่ย
ใช่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วนะ
มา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 ตรงหน้าเร็วมาตรงหน้าเร็ว โอ้ระยะนี้ใกล้มากใกล้มาก เห็นปะเห็นปะเดี๋ยวน้ามาให้อีกทีนึงอ่ะเห็นไหม
เห็นแล้วนะโห เดี๋ยวของผมติดเนินดิน อ๋อนี่ไงเอ้ย
โอ้ระยะนี้นะบอกเลยนะโดนแน่นอนเต็มเต็ม แต่ระวังมันเห็นนะ
โอ้ย
มันร้องมันร้อง
ไม่เลยนะ โอ้ย
อ่า ยิงได้นะยิงได้นะหนุ่มน้อยยิงได้นะ
โอเคนะ
สวยมากเลยระยะเนี้ย